สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันในหมวดประสาทรับรู้นะคะ วันนี้ครูเก๋จะมานำเสนอกิจกรรมนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะลูกตรงกลางนะคะ ตรงกลางนะคะ อะไรที่อยู่ตรงกลางบ้างนะคะเด็กๆวันนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของครูเก๋นะคะ วันนี้มีอะไรเอ่ย มีรูปโมเดลตัวสัตว์นะคะ นี่คืออะไรคะ ช้างค่ะเด็กๆ ช้าง อันนี้ล่ะคะลูก ถูกต้องค่ะ ยีราฟ อันนี้ล่ะคะ ม้า ใช่ค่ะ ม้าค่ะลูก อ่า แล้วอันนี้อะไรคะ หมู อันนี้ล่ะคะ สุดท้ายเลย วัว อ่า นะคะ อ่ะ สัตว์ตัวไหนคะเด็กๆที่อยู่ตรงกลาง อ่า เราลองดูซิระหว่างกลางค่ะเด็กๆ มีทั้งหมดกี่ตัวคะนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ม้านะคะ ม้าอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาแบ่งเป็นสอง อันนี้ก็สองนะคะ เพราะฉะนั้นม้าเราอยู่ตรงกลางนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเราลองมาสลับสัตว์กันก่อนนะคะลูก เอ๊ะ ตัวอะไรอยู่ตรงกลางคะเด็กๆ อ่า เรานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่อยู่ตรงกลางค่ะ ตัวนี้มีคู่แล้ว อันนี้ก็มีคู่แล้ว ตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวไหนคะ ตัวนี้เลยค่ะ อยู่ระหว่างกลางคือช้างนะคะเด็กๆ ช้างของเรานั่นเองนะคะ อ่า เราลองมาคละกันก่อนนะคะ จึ๊บ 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 อ่า จึ๊บ อ่า เด็กๆดูสิคะ เรามีห้าตัวเหมือนเดิมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า มานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ดูค่ะ ตัวนี้มีคู่แล้ว อันนี้ก็มีคู่แล้วค่ะ ตัวไหนไม่มีคู่คะ ยีราฟไม่มีคู่ ก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ เด็กๆ ตรงกลางนะคะ กลาง เดี๋ยวครูเก๋จะค้าสัตว์ให้ค่ะ แล้วให้เด็กๆตอบครูเก๋นะ ว่าอยู่ตรงไหน อ่ะ เด็กๆคิดว่าตัวอะไรอยู่ตรงกลางคะลูก อ่าถูกต้องค่ะ หมูอยู่ตรงกลาง อีกรอบดีไหมคะลูกอ่าอีกรอบหนึ่งครูเก๋คละนะคะ เอ๊ะอะไรอยู่ตรงกลางคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ วัวของเรานั่นเองนะคะ อยู่ตรงกลาง ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะได้สังเกตสิ่งของหรือสัตว์นะคะ ที่ครูเก๋วางไว้ว่าตำแหน่งของเขาอะตรงกลางมันอยู่ตรงไหนนะคะเด็กๆเด็กๆลองไปฝึกดูนะคะ สามารถหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ มาทำเหมือนที่ครูเก๋นำเสนอบทเรียนไปนะคะลูกค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ